สุขสวัสดีมีโชคปลอดโรคปลอดภัยทุกท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ช่วงเดือนตุลาคมนี้เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนไปหากลางเดือนนะครับ เรื่องการประกอบอาชีพการงานใดๆที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เกิดรายได้ลาภผลตอบแทนเป็นทรัพย์สินเงินทองและชื่อเสียงด้วยนะครับ การประชาสัมพันธ์การติดต่อสื่อสารเร่งสร้างเร่งทำสื่อโฆษณาต่างๆก็ควรจัดทำหากมีโอกาสในการฝึกอบรมเสริมสติปัญญาใดๆของตัวเองก็จงเร่งทำจะนำมาซึ่ง connection จะนำมาซึ่งความสำเร็จในอนาคตได้นะครับ ส่วนช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเหนื่อยยากลำบากเพื่อประโยชน์ของบุคคลอื่น เป็นช่วงที่ความเป็นจิตอาสาจะเริ่มขึ้นนะครับ การได้บำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือผู้คนที่ประสบภัยต่างๆ โดยเฉพาะบรรดาอุทกภัยหรือโรคภัยไข้เจ็บและก็บรรดาภัยหนาวต่างๆที่จะเข้ามาเยือนนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำราศีเกิด คือภาวะของผู้นำ ความกระตือรือร้นสติปัญญา หัวครีเอท ความคิดความอ่านต่างๆ ถือว่าจะได้สร้างประโยชน์เพื่อชุมชนและค่อนข้างจะทำให้ตนเองนั้นเป็นที่ยอมรับนับถือมีชื่อเสียง ก็จงพยายามใช้สติและปัญญาความสามารถเท่าที่มีบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม นี่คือหน้าที่ของผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์นะครับ แล้วที่ต้องดูแลหน่อยก็คือเมื่อออกสังคมไปแล้วก็ต้อง safety ป้องกันตัวเอง ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคภัยไข้เจ็บมี เพราะว่าเป็นช่วงของการเกิดสุริยคราสนะครับ แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่คู่ครองคนรักคนใกล้ชิดด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่จะทำให้คุณ เหน็ดเหนื่อยหลายด้าน ทั้งเรื่องของความรัก ทั้งเรื่องของญาติผู้ใหญ่ ทั้งเรื่องของสังคมด้วยนะครับ ถือว่าเป็นช่วงแห่งการบำเพ็ญบุญบารมี และท่านจะสามารถชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ด้วยสติปัญญาภาวะความเป็นผู้นำนะครับ วิถีการโคจรของดาวแต่ละดวงที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง ดูวิถีการโคจรของดาวในเดือนตุลาคมนี้ดังต่อไปนี้ครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวประจำราศีเกิดยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ พระอาทิตย์คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ราศีจักรโคจรอยู่ที่เรือนกดุมภะ เข้ามาส่องเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง การจัดการเรื่องการเรื่องงานการแสวงหาลาภผลรายได้นะครับ ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีมากๆ อาทิตย์ร่วมกับพระพุธ พุธนี่เป็นเกษตรนะครับหมายถึงเสถียรภาพและความมั่นคงอยู่ในเรือนการเงินก็คือการได้เงินได้ทอง การมีเงินมีทอง อาทิตย์ร่วมกับพุธจะต้องมีการติดต่อสื่อสาร มีการทำสัญญา มีออเดอร์เข้ามา แล้วก็ถ้าใครที่ประกอบอาชีพการงานที่ต้องอาศัยสื่อ ช่วงนี้ควรจะออกสื่อทำโฆษณาให้มากนะครับ จะเพิ่มโอกาสในการแข่งขันทางด้านการค้าขายมากยิ่งขึ้น ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนสหัชชะหมายถึงเพื่อนพี่น้องหรือผู้ร่วมงานลูกค้าผู้มาติดต่อสื่อสารการตลาดก็ได้นะครับ และพระศุกร์ครองราศีพฤษภหมายถึงเรือนกัมมะภาระหน้าที่พฤติกรรมการกระทำต่างๆของคุณด้วย เมื่อโคจรเป็นนิจอยู่ในเรือนกดุมภะนั่นหมายถึงเรื่องการจ่ายการเสียนะครับ เรื่องการเรื่องงานนี่ค่อนข้างจะลดน้อยถอยลงหรือย่อหย่อนอ่อนกำลังนะครับ เพราะว่าเมื่อพระศุกร์เป็นนิจก็จะหลงระเริงใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยไปกับเรื่องของกามคุณรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆ การดื่มการกินการเที่ยวนะครับ และก็บรรดาเพื่อนพี่น้องก็มาพึ่งพาอาศัยเรื่องเงินเรื่องทองด้วย แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องการเงินและลาภผลรายได้ พระพุธนี่คือดาวแห่งโชคด้วยนะครับ เมื่อมาอยู่ต่อหน้าก็ถือว่ายังมีโชคมีชัยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมพุธจึงจะย้ายนะครับ และดาวสามดวงนี้พุธศุกร์อาทิตย์เล็งกับพฤหัสบดีล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้น พฤหัสบดีก็คือคนต่างถิ่นแดนไกล พระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ต่างประเทศต่างจังหวัดนะครับ ก็จะได้ติดต่อสื่อสารหรือเดินทาง ติดต่อกับบรรดากัลยาณมิตรผู้ที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุน ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีความก้าวหน้าความเจริญหรือการมีชื่อเสียงขยับขยายไป ในต่างจังหวัดในต่างประเทศนะครับ รวมทั้งเรื่องของสินค้าต่างๆที่คุณทำการค้าขายด้วยกิจการงานหรือคนติดต่อมาสู่มาหา ล้วนนำมาซึ่งการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการประกอบอาชีพหรือเรื่องเงินเรื่องทองใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่ว่าดาวพระฤหัสบดีในช่วงนี้ในราศีจักรนั้นเป็นเกษตรนะครับ ในเรือนมรณะ ณวางจากถอยหลังมาเป็นประเกษตร ส่วนใหญ่ก็จะมีการจ่ายการเสียมากกว่านะครับ แต่จะเป็นการจ่ายการเสียในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศล การที่พฤหัสบดีอยู่ที่เรือนมรณะ เล็งกับดาวการเงินนะครับ เป็นโอกาสในการสร้างบุญสร้างกุศลอุทิศแก่ผู้ที่วายชนล่วงลับดับขันไปแล้ว บางคนบอกว่าพ่อแม่เสียชีวิตไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงดูใคร นี่แหละครับคือโอกาสเปตานังอุปกัปปติบุญที่เราทำจักสำเร็จแก่ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว การทำบุญอุทิศให้แก่บรรพบุรุษก็เหมือนการเลี้ยงดูตอบแทนพระคุณท่านนะครับ ไม่ใช่ว่าตายจากความเป็นมนุษย์ไปแล้วก็ไปแล้วไปเลยเหลือแต่กระดูกทิ้งไว้ในเจดีย์ไม่ดูแลรักษา อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เป็นลูกเป็นหลานเป็นอนุชนรุ่นหลังก็ควรทำบุญอุทิศให้แก่ท่านนะครับ ถ้าใครทำใครสร้างช่วงนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาเรื่องทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศความสุขความเจริญของตัวเองด้วย อีกประการหนึ่งการที่ดาวพฤหัสบดีมาเป็นประที่เรือนกดุมภะตัวคุณเองก็พึงระวังเรื่องของพฤติกรรมการกระทำอันจะทำให้ผิดศีลธรรมจรรยา การหาเงินหาทองมาได้ด้วยวิธีการที่ผิดศีลธรรมนะครับหรือการหาเงินหาทองมาได้ แล้วก็จะหมดไปสิ้นเปลืองไปนะครับเพราะความเจ็บความป่วยหรือความพลัดพรากสูญเสีย การจ่ายการเสียในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีเข้ามามากนะครับคุณก็สำรองเงินตราไว้ใช้จ่าย ถ้าดูตามวิถีของดาวอาทิตย์จรมีช่วงที่จะต้องระมัดระวังตัวและช่วงที่ต้องเร่งเสริมดวงชะตานะครับ ในช่วงวันที่หนึ่ง สอง สามในเรือนนวางพระอาทิตย์นะครับโคจรดีอยู่ที่เรือนกัมมะแปลว่ามีเกียรติมีฐานะมีอำนาจในการบริหารจัดการเรื่องภาระหน้าที่การงานต่างๆนะครับ วันที่ หนึ่งถึงสี่ เนี่ยก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะเพราะว่าในเรือนนวางดาวอริก็คือพระเสาร์คนที่ไม่ถูกกันหรือปัญหาอุปสรรคการงานต่างๆนะครับ โคจรมากลุ่มลัคนาทำให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายอยู่ไม่นิ่งพระอังคารคือดาวประจำเรือนพันธุบ้านเรือนรถราพาหนะกิจการนะครับแล้วก็คือดาวประจำเรือนสุภะด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มากลุ่มลัคนาแล้วมาประทะกับพระเสาร์พึงระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องของรถราพาหนะนะครับหรือการที่ผู้หลักผู้ใหญ่มีความขัดแย้งให้โทษทำให้ตนต้องเดือดร้อน ก็ควรไปแก้เคล็ดนะครับเมื่อดาวคู่ศัตรูคู่แตกหักมาพบกันเนี่ยมันจะทำให้เราเจ็บตัว ก็ไปเจ็บตัวด้วยการขูดหินปูนนะครับแล้วก็ไปอุดฟันไปทำฟันหรือใครจะไปสักคิ้วลงยันอะไรก็ตามแต่นะครับเป็นการแก้เคล็ดไปใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนให้ครบสามหรือสี่เข็มก็ไปดำเนินการนะครับส่วนใครที่ไปตัดเผ้าตัดผมโกนหนวดก็ระวังของมีคม หนึ่งถึงสี่ ตุลาคมนี่ก็พึงระมัดระวังนะครับ พระอาทิตย์ในเรือนนวางจะย้ายเข้าสู่ราศี มิถุนเป็นราชาโชคในเรือนลาภะช่วงนี้เป็นโอกาสแห่งโชคลาภผลของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับที่คุณจะมีโอกาสได้เงินได้ทองรายได้ผลตอบแทนนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์เป็นราชาโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาคนอื่นอำนวยความสะดวกให้ แล้วก็ พระอาทิตย์จะเล็งกับพระเกศที่ย้ายเข้ามาในเรือนนวางนะครับ ได้ซึ่งคู่บุญบารมีในเรือนปุตตะ ขอโชคลาภผลกับลูกหลานบริวารนะครับ ขอโชคลาภผลกับกุมารกับตะไคร่กับพระหนุ่มเณรน้อยก็ได้นะครับ วันที่ห้าถึงแปดจะมีความโชคดี วันที่แปดถึงสิบเอ็ดตุลาคมพระอาทิตย์เข้าเป็นมหาจักรในเรือนนวาง อยู่ที่ราศีกรกฎช่วงนี้ค่อนข้างจะร้อนหน่อยนะครับ เรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของการจัดการเรื่องปัญหาที่ค้างค้างเก็บเก่ามา และการดื่มการกินอะไรในช่วงนี้ก็พึงระวังจะทำให้ตัวเองสุขภาพเสียได้นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ตุลาคมพระอาทิตย์นวางจะเข้ามาอยู่ที่ราศีสิงห์เป็นเกษตราธิบดีช่วงนี้ถือว่ามีเสถียรภาพมีความมั่นคงมีความกระตือรือร้นอยู่ไม่นิ่งด้วยเพราะว่าพระเสาร์ยังกุมลักอยู่ดาวคู่ธาตุไฟในนวางมาเจอกันนะครับ รอบคอบเข้าไว้เย็นไว้อโหสิได้อภัยเป็นคุณก็จะผ่านช่วงนี้ทำให้คุณมีเสถียรภาพเป็นอย่างมากนะครับ ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด อาทิตย์จะเข้าเป็นวรโคตในเรือนการเงินนี้บ่งบอกถึงเรื่องของการได้ซึ่งเงินซึ่งทองทรัพย์สินเงินทองต่างๆ เป็นช่วงเดียวกันกับดาวแห่งโชคและการเงินของคุณในเรือนนวางก็คือพระพุธโคจรที่เรือนสุภะโชคลาภผลได้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าคนต่างชาติ วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตุลาคมจึงเป็นช่วงโอกาสแห่งโชคของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ขณะเดียวกันในวันที่ สิบหก พระอังคารก็จะย้ายเข้าสู่เรือนลาภะ อังคารนี้คือดาวประจำเรือนสุภะนะครับ หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดังกล่าวมาให้โชคลาภผลมีความเจริญก้าวหน้าคนต่างชาติมาให้โชคลาภผลกำไรต่างๆที่การค้าขายการลงทุนต่างๆที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แม้จะมีความสัดส่ายไม่มั่นคง แต่พออังคารเข้าสู่เรือนลาภะ ซึ่งเป็นเรือนธาตุลมเหมือนกับพระอังคารด้วยนะครับ ก็จะทำให้อังคารมีพลังขึ้น อำนวยซึ่งโชคลาภผล อังคารคือใคร อังคารคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องและกิจการที่คุณทำด้วยความขยันหมั่นเพียรและความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะครับ จะนำมาซึ่งลาภผลนี่ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่ก็อย่าได้ประมาทไปนะครับ เพราะว่าในวันที่ สิบเจ็ด ช่วงค่ำๆนะครับ พระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลจะออกอาการเป็นนิจคือตกต่ำอ่อนกำลังนะครับ เรี่ยวแรงต่างๆก็ค่อนข้างจะสูญหายไปบรรดาเพื่อนพี่น้องก็จะพึ่งพาอาศัยได้ยากมีแต่ถูกเบียดเบียนพระอาทิตย์ในเรือนนวางก็เข้ามาเป็นนิจวรโคตนะครับ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมจึงไม่ประมาททั้งเรื่องของสังคม เรื่องของวาจา เรื่องของการเดินทางติดต่อสื่อสาร และเรื่องของคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว รวมทั้งสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ เดินทางไกลก็ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ ช่วงนี้จะเป็นช่วงการใช้จ่ายความยุ่งยากและการเสียทรัพย์นะครับ แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือด้วย เนื่องจากว่าพระอาทิตย์โคจรเข้ามาที่ราศีตุลแล้วเป็นนิจตกต่ำอ่อนกำลังเล็งกับพระราหูและมฤตยูนี่คือช่วงยากลำบากของปีนะครับ เรี่ยวแรงกำลังความกระตือรือร้นความเป็นผู้นำของคุณก็จะเริ่มหดหายไป พบความยุ่งยากเหนื่อยยากก็จะเอาแต่อารมณ์ของตัวเองนะครับ บรรดาเพื่อนพี่น้องก็ค่อนข้างจะทำให้เหน็ดเหนื่อยสับสนวุ่นวายพอสมควรในช่วงนี้อีกทั้งสุขภาพร่างกายของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือก็ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ ตุลาคมเนี่ยตัวคุณเองก็พึงเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบ ไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม พระอาทิตย์จะโคจรร่วมกับมฤตยูในเรือนพันธุก็ค่อนข้างจะวุ่นวาย เกี่ยวกับการจัดการเรื่องของครอบครัวบ้านเรือนอสังหารถราพาหนะนะครับ เกิดความสิ้นเปลืองใช้จ่ายในเรื่องต่างๆ หลังจากนั้นพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณปรับอารมณ์ของตัวเองได้แล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความเป็นผู้นำมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ อาทิตย์เป็นเทวีโชคในเรือนปุตตะบรรดาลูกหลานบริวารต่างๆ ก็จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด พระอาทิตย์โคจรในเรือนนวางเข้าสู่ราศีมังกรเรือนอริ อันนี้จะต้องพักผ่อนนะครับ เพราะว่าจะเจองานหนักปัญหาอุปสรรคเข้ามาให้แก้ และในช่วงปลายเดือนต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อย เพราะว่าอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุมนะครับ อาทิตย์ราศีจักรเป็นนิจถูกอิทธิพลของพระราหูเข้าครอบงำอาทิตย์ก็ดับนะครับ เกิดความเสียหายยุ่งยากลำบาก และก็ช่วงที่อาทิตย์เข้าสู่เรือนปัตตนิช่วงปลายเดือนนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด อาทิตย์เป็นประเกษตรความสัดสายไม่มั่นคง อันนี้จะต้องพึ่งพาผู้ที่เป็นคู่ครองคนรัก ผู้ที่มาข้องเกี่ยวมีส่วนแบ่งปันกับชีวิตของคุณนะครับ ต้องให้เขาช่วยเหลือเกื้อหนุน ผ่านพ้นนั้นไปความสุขความเจริญก็จะบังเกิดแก่ตัวคุณเองนะครับ วันที่ สิบแปด ดาวพระศุกร์นี้จะโคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะและเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ในส่วนที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ชื่อเสียงเกียรติยศคำยกย่องบูชาค่อนข้างจะมีนะครับ และตัวคุณเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่จะได้แก้เคราะห์เสริมดวงชะตาให้แก่ตัวเองในช่วงของการเกิดคราส คือการทำบุญที่เรียกว่าไวยาวัจจมัย ก็คือการทำหน้าที่จิตอาสาช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือสังคม เป็นการเสริมดวงชะตาให้แก่ตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงที่พระศุกร์โคจรเป็นเกษตรอยู่ที่เรือนสหัชชะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์จัดได้ซึ่งปทุมเกณฑ์ผู้คนยกย่องนิยมบูชาความก้าวหน้าความสำเร็จมี แต่มากับการติดต่อสื่อสารทำประโยชน์สาธารณะเพื่อสังคมนะครับ ขนขวายในกิจของสงฆ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนสาธารณประโยชน์ต่างๆ บุญก็จะเกิดขึ้นเสริมดวงชะตาเรียกว่าไวยาวัจจมัย วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ดาวพระพุธก็จะโคจรเข้ามาร่วมด้วยนะครับกับพระศุกร์ ก็ถือว่าให้ความสมบูรณ์ลาภผลชื่อเสียงทางสังคม เป็นนักพูดนักคิดนักอ่านนักเขียนหรือได้พบกับคนเหล่านี้คนจำนวนนี้อาจจะมีการประชาสัมพันธ์เป็นโฆษกเป็นพิธีกรพูดต่อหน้าชุมชนนะครับ ถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตา แต่ขณะเดียวกันก็พึงระมัดระวังอย่าได้ไว้ใจทางอย่าได้วางใจคนนะครับ หากมีคนมาสู่มาหาเพื่อการขอหยิบยืมหรือค้ำประกันให้งดเว้นไว้ก่อน เรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะครับ ควรจะยับยั้งชั่งใจไว้บ้างนะครับ ช่วงที่แม้ว่าพระพุธพระศุกร์จะร่วมกันเป็นดาวคู่ธาตุและพระศุกร์ก็แข็งแรงดีมาก แต่พระราหูและมฤตยูยังอยู่นะครับ พอดาวสัมพันธ์ถึงกันเล็งกันแบบนี้ โอกาสที่จะถูกคนที่มาติดต่อมาสู่มาหาหรือบรรดาเพื่อนพี่น้องหลอกโกงก็ได้นะครับ ทำธุรกิจเครือข่ายหรือ ทำธุรกิจใดๆก็ตามระวังมิจฉาชีพด้วย เมื่อได้ไปร่วมกิจการงานกับสังคมต่างๆ ช่วงนี้เสี่ยงต่อการติดโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับ อีกทั้งสุขภาพร่างกายของผู้ที่เป็นคู่ครองคนรักหรือญาติผู้ใหญ่นะครับ จะมีปัญหาค่อนข้างจะทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยพอสมควร เพราะฉะนั้นก็เตรียมร่างกายให้พร้อมเตรียมทรัพย์ไว้ด้วยนะครับ สิ่งใดที่เป็นภัยก็ควรหลีกเลี่ยงและแก้ไขป้องกันไว้ก่อน สิ่งใดที่ทำแล้วแม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่เป็นการเสริมดวงชะตาสร้างบุญบารมีก็จงสร้างก็จงทำ เพราะว่าจะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย และมีบางสิ่งบางอย่างมาดลจิตดลใจหรือจะเรียกว่าการมีเซนส์ก็ได้นะครับ ซึ่งจะเสริมชะตาให้คุณมีโชคลาภผลเมื่ออังคารโคจรเข้าสู่เรือนลาภะนะครับ ญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าผู้ที่อยู่ในปัจจุบันหรือผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว จะมาติดต่อมาสู่มาหาให้โชคลาภผล ดาวพระเกตนะครับจะย้ายเข้ามาที่เรือนปุตตะวันที่ สี่ ตุลาคม รอแต่พระอังคารย้ายเข้ามาวันที่ สิบหก ตุลาคม ดาวสองดวงเล็งกันนี้ก็จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นในชีวิต จะเรียกว่าเป็นวาสนาหรือผลบุญเก่าก็ได้นะครับ จะได้พบกับผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ให้โชคลาภผลให้ความเจริญก้าวหน้าแก่คุณตลอดทั้งเดือน ตั้งสติเตรียมสตังเอาชนะปัญหาอุปสรรคที่จะเข้ามาในช่วงยากลำบากนี้ให้ได้นะครับ ส่วนสิ่งใดที่เป็นการเสริมดวงชะตาจงเร่งสร้างเร่งทำ เพราะจะอำนวยซึ่งวาสนาให้เห็นปรากฏตลอดทั้งเดือนนี้และเดือนหน้า แคล้วคลาดปลอดภัยประสบผลสำเร็จดังปรารถนาทุกท่านครับ สวัสดีครับ